โอ้ เสียดายไปเลยวะ
สวัสดีครับ มาหาของยิงกัน เอาอะไรดี ที่แปลกๆหน่อย สเปรย์อยู่ไหนเนาะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วครับ โอ้แพงจังวะ แค่ไปยิงเล่นนะเนี่ย เดี๋ยวหาแบบถูกๆก่อน เดี๋ยวเมียด่า ไม่มี นี่แอคแบ็กลองดูครับ เดี๋ยว เอาพวกโค้กพวกอะไรไปลองด้วยดีกว่า โค้กกับสไปร์ เชื่อ เฮ้ย ก็ โครก อึ๊บอึ๊บ นี่ สามอย่างพอแล้ว เดี๋ยวเมียด่า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกลางคืนนะครับ ไม่ใช่ตอนคืนนี่ตอนเย็น ไป ฟับเรียบร้อย มาแล้วครับ เอานี่ก่อนเลยนะครับสไปซ์ เดี๋ยวโค้กกับ แอคแอคปะ แอคแอคแบ็กปะ นี่แอคแบ็กเดี๋ยวไว้สุดท้ายนะครับ เอาสไปซ์ก่อน ดูกัน เช็ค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  เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเป็นรูไง ยื่นมายังไง
โอ้ย
<laughs> มันไก่โหดมันบ่แตกในตาเขาบ่เอานะครับ มองเห็นไหม
ว่าแล้ว
กระเบื้องแตก
ว่าแล้วตัวว่าเสื้อนี่
ตายเลยวะ
มันไม่สิไปเหลือแล้วนั่นนะ
โอ้ยยิงบ่ถือกวดโคก
โอ้เลยซ้ำมันเลย ยิงสิหนีรถบัดนี่ ว่าแล้วตัว
เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ <laughs> ยิงไม่โดนลูกมันไม่ค่อยกลม ยิงไปไม่ค่อยตรงนะครับ
ลูกมันเบา
เดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนึง
โอ้ เสียดายไปเลยวะ
ไหนซิมก่อนเนาะ
แม่งเอ้ย บานว่ามันหูดากกระเทยไป
โคตรเท่ โคกนี่คงไม่ต้องแล้วแหละครับ ผมว่าเอาแอคเลยดีกว่า แอคดีกว่าแอคดีกว่านี่ ซื้อมาใหม่ๆสดๆไอ้
มุนคักมุนเนี่ยโอ้เสียดายเลยวะ โอ้
ฉีดก็เสียดาย
เนี่ยสิพิษกินแล้วเนาะ
เสียดายครับ
เอ้ย
เอาสักหน่อยฉีดทำด้วย <laughs> โอเค
รุนแรงเลย
โอ้ยน้ำเต็มเลยว่ะ
โอ้เสียดายสไป
ถือว่าอะไรนี่
เถือก
คือป้องหน่อยเถอะ ลูกมันไปไม่ค่อยตรงนะไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า นี่ โอ้สไปกระจายเลยวะ
โอ้
ไอ้เก็บชิ้นส่วน
มันอุ้ยปุ้ยเลยวะ
ชิ้นส่วน
พังคักแต่วะ โอ้เบิ่งควนเด้อพี่น้องคุณเบิ่งควนเด้อ
น้ำไหม
ว่ามันหมอกเด้อนั่นมันหมอกเด้อครับ
โอ้ยบกระจายคือเขาคิดได้
เอ้ย
สีกเลย
โอ้ยมันหนาเว้ย
นะ
โอ้แอกหนาปะนี่ทะลุวะ
เอ๊ะเหลือนัดหนึ่งกันปะ
เว้ยไว้กินซะเสียดายเว้ย
<laughs> เสียดายไหนซื้อมายิง พี่ๆอาจจะถามนะครับ ว่าทำไมผมไม่ยิงเทียบกับลูก8 มิล ว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อมาแค่2กระป๋อง ถ้าลูก8 มิลยิงนี่ก็ต้องใช้4กระป๋องใช่ไหมเทียบกัน เดี๋ยวครั้งหน้าทำให้นะครับใครอยากเห็น
ครับ ตัวแม่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะรอล่าหนูแล้วดูการนี้ <laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โค้กกับสไปซ์อันไหนมันจะทนกว่ากัน มาจับ ยิงโดนหรือเปล่าเถอะ ไม่โดน เห็นลูกอยู่แป๊บนึง ไอ้มาหาสร้อยกันไหม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ชิวอันนี้ ชิวแอกเหรอวะ
เอาใหม่นะครับไม่โดน อ่ะอีกทีนึงนะครับ ลูกสุดท้าย
โอ้
ด้าน
ด้านได้ว่าทะลุ
<laughs> กระสุนด้าน หมดแล้ว กระสุนด้าน โอเคครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีจ้า